ใช่
ทำไมน้ำในสระมันสีเป็น
เออ
ใครเอาเหล้า
นี่บ้านนี้นะคะ นี่กลางคืนเรามีไฟเทค ผู้ชาย นะ
อ๋อเขาเก็บรางวัลจำหน่ายวันนี้มันพระเขาไม่ขาย
นี่ค่ะเด็กๆยังเล่นน้ำกันอยู่เลย
ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยทำไมน้ำในสระมันสีแปลกๆเลยนะ
เอาก็นี่ไงมันเปลี่ยนสี
อ้าวเหรอมันเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหม
ใช่
โอ้ฉันก็บ้านนอกบ้านนอกฉันว่าทำไมน้ำในสระเป็นงั้นวะ
นี่ค่ะ ดึกแล้วนะคะ เด็กๆเล่นน้ำกันอยู่เลย เปิดไฟด้วยนะคะ ตอนนี้
มันเปลี่ยนไปหลายสีนะสู
เออจริงๆอ่ะก็ไม่บอกหนูเนาะเพราะว่ามันเป็นอะไรวะ
เนี่ยเป็นสีนี่ไงพวกนั้นน่ะ
ที่ว่าน้ำในสระมันเป็นอะไรวะ พี่แดง
ให้ดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะคะนี่ พี่ก้าวโดดโชว์เลย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเขาจะถล่ม
ฟีฟ่าไม่วิ่งไม่วิ่งลื่น โดดเออ
เฮ้ย
เออ
ไม่ต้องให้เขาไปเปียก ต้องเข้าไปเปียกเปียก
นี่เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยค่ะ
ทั้งสิ้นลูก
นี่นะคะนี่เด็กสระเด็กนะคะนี่สระเด็กนะคะ นี่ดูสระเด็กของเรานะ
พอทีเลยอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวแข่งว่ายน้ำแข่งว่ายน้ำ พร้อมยัง
บอกยายพอแล้วหนูจะบาปยายไปอาบน้ำไป
โอ้โหแข่งว่ายน้ำอ่ะใครนำมาใครนำมา โอ้ยพี่ก้าวชนะครับ
โอ้
โอ้โหพี่ก้าวนำไปแล้ว
ระดับ
อ้าวฟีฟ่าไปขี่หลังพี่เขาแล้วเหรอ
พี่บุ๋มน้องอยู่ข้างหลังดันแรงนะ
พูดยากเลยยาไปเล่นกับเขาวัง